ระหว่างบ้านที่ไม่ต้องซ่อมเลยนะ กับบ้านที่ต้องซ่อมตลอดเวลา คุณคิดว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการซ่อมแซมบ้านเนี่ยมันเป็นของคู่กันกับบ้านเมืองเราเลยดีกว่า เพราะอะไรครับ เพราะว่า ในวงกว้างก็แล้วกัน คนส่วนมากก็ซื้อบ้านจัดสรรใช่ไหมทีนี้บ้านจัดสรรเองเนี่ยมันก็ไม่สะดวกไม่พอดีกับฟังก์ชันนู่นนี่นั่น เราก็ต่อเติมครับต่อเติมพอต่อเติมคุณก็คิดดูว่าปูนใหม่กับปูนเก่าโครงสร้างใหม่กับโครงสร้างเก่ามันก็ไม่ได้เชื่อมกัน ดังนั้นมันก็อาจจะมีอะไรครับมี รอยแยกรอยร้าวนะฮะก็ต้องซ่อมกันไปนะครับ หรือไม่ก็คุณภาพของ ผู้รับเหมาก่อสร้างที่ทำเนี่ยตอนต้นเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ของดีๆอ่ะมันก็ต้องเกิดการซ่อมแซมตลอดเวลา นี่ครับ ผมกำลังคิดว่าเอ๊ะจะดีไหมครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะออกแบบนะฮะแล้วทำให้การซ่อมแซมมันน้อยที่สุด หรือแทบจะไม่ต้องซ่อมเลย ผมคิดอย่างนี้นะฮะหนึ่งเลยเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนโครงสร้างต้องอยู่บนโครงสร้างเดียวกันนะครับ อันที่สองพวก ซิลิโคนหรือพวก sealant พวก ของเคมีต่างๆ ที่จะต้องเอามาซีลเพื่อให้มันกันร้อนรั่วร้าวเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนเป็นอะคริลิกนะฮะทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้น้อยที่สุดก่อน แล้วใช้ใน สูตรหรือในบริเวณที่มีตัวป้องกันเพื่อที่จะทำให้มันยืดระยะเวลาอย่างน้อย period ของการทำบ้าน 20 ปีมันก็ควรจะต้องอยู่ได้นะครับนะอันที่ 3 ก็คือว่าเราจะดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยโดยใช้รูปแบบของลดปริมาณวัสดุการทำงานให้น้อยลงนะฮะอย่างเช่นฝ้าจำเป็นต้องมีฝ้าไหมไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นคุณก็ซ่อนระบบไว้ในปูนเลยได้ไหมเห็นไหมฮะผมเชื่อว่าการที่เราทำบ้านแล้ว คิดว่าไม่อยากต้องซ่อมมันมันมีวิธีนะฮะแต่อาจจะต้องออกแบบแบบใช้สมองเยอะๆเลยว่าเราจะคิดดีไซน์กับมันยังไง เพื่อที่ทำให้บ้านหนึ่งหลังเนี่ยไม่ต้องซ่อมนะฮะไม่ต้องมานั่งดูแลนะฮะแล้วเดี๋ยวรอติดตามไปนะจริงๆผมกำลังมีบ้าน เป็นบ้านนอร์ดิกสำหรับเมืองไทย ที่ป้องกันปัญหาเรื่องร้อนรั่วร้าว บวกกับใส่ smart home เทคโนโลยีที่ทำให้คุณสามารถที่จะดูแล control บ้าน ได้แบบตลอดทุกวันนะฮะวันไหนที่คุณอยากจะไปพักผ่อนก็สามารถเปิดมือถือปึ้งกดระบายอากาศอากาศดีก็เข้าไปพักผ่อนได้เลยง่ายๆเท่านี้เองครับ